สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะนำ เอ็ม พี จี Mass Point Geometry เนี่ยมาช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับสัดส่วนของรูปสามเหลี่ยม โดยใช้หลักการโมเมนต์ของแรง ตอนนี้ตัวอย่างข้อสอบที่จะมาใช้นะ มาดูกันว่าเป็นข้อสอบ อะไร มีรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี สามเหลี่ยม เอ บี ซี M เป็นจุดกึ่งกลางบนด้าน บี ซี M เป็นจุดกึ่งกลางนะ ให้ K เป็นจุดหนึ่งบนด้าน เอ เอ็ม K เป็นจุดหนึ่งจุดบนด้าน เอ เอ็ม โดยที่ อัตราส่วน เอ เค ต่อ เค เอ็ม เท่ากับ K นะ ลากเส้นตรง บี เค นะลากเส้นตรง บี เค ไปตัด เอ ซี ที่จุด E ลาก ซี เค นะ ซี เค ไปตัด เอ บี ที่จุด F นะ แล้วก็ลากเส้นนะ เอฟ เอ็ม ตัดด้าน บี อี ที่จุด S ลากเส้น อี เอ็ม ตัดด้าน ซี เอฟ ที่จุด T นะ แล้วก็ลากเส้นนะ เอ เอส นะ ลากเส้น เอ ที ลากเส้นผ่าน เอ เอส ไปตัดนะ บี ซี ที่จุด X ลากเส้นผ่าน เอ ที ไปตัด บี ซี ที่จุด Y นะ จงพิสูจน์ว่าเนี่ย เอส ที เส้นสีแดง ขนานกับ เอ็กซ์ วาย เส้นสีแดงอันนี้นะ และจงหาอัตราส่วนด้านนะ เอส ที ต่อ เอ็กซ์ วาย ในเทอมของ K นะในเทอมของ K นะ ก่อนที่จะนะเรียนกันต่อไปก็ขอบคุณเจ้าของข้อสอบก่อนนะ อันนี้ก็เอามาจากนะ ข้อสอบสอวนนะ ขออนุญาตแล้วก็ขอบคุณเจ้าของข้อสอบก่อนนะ โจทย์ข้อนี้นะมีวิธีทำได้หลายแบบ นะ นะใช้ Ceva theorem ก็ได้นะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยนะแนะนำที่เครื่องมือที่นะ นักเรียนม.ต้นไม่ค่อยได้คุ้นเคยกันนะแต่ว่า นะ ถ้าศึกษาแล้วนะก็ลองดูกันนะว่า Ceva theorem กับ Mass Point Geometry นะ ทำงานได้ทั้งคู่นะก็เลือกเอาว่าสนใจเนื้อหาอะไรเนี่ย นะอาจจะใช้เนี่ย Menelaus theorem นะ Root theorem อะไรก็ตามนะแต่ว่า Ceva นะใช้ได้เนี่ย อ่ะ มาดูว่าจะใช้วิธีอะไรกัน นะคำแนะนำในแง่ของการเรียนการสอนนะ นะเฉลยยังไงก็เฉลยแน่นอนคลิปนี้นะเอกสารสิบห้าหน้านะแนะนำในเรื่องของการเรียนการสอน นะ บางครั้งตัว K มันยากไปนะก็เปลี่ยนตัว K เป็นตัวเลขซะ นะจากง่ายไปยากก็ แนะนำให้เปลี่ยนตัว K เป็นเลขหนึ่งนะ แล้วก็พิสูจน์เลยนะ เอส ที ขนานกับ เอ็กซ์ วาย แล้วก็หาอัตราส่วน เอส ที ต่อ เอ็กซ์ วาย นะ ศึกษาจากง่ายไปยากก่อนแล้วค่อยมาทำโจทย์ตัวจริงว่า ติดเป็นตัว K อะไรนะ ถ้านะเข้าใจแล้วเนี่ยบางทีก็เอายังลบลบ สีแดงตัว K เลขหนึ่งเนี่ยแล้วเปลี่ยนเป็นตัว K นะ มีวิธีทำหลายวิธีนะ ใครอยากใช้ Menelaus Theorem ก็ไปดูคลิปหมายเลขสองแปดสองพิสูจน์ทฤษฎีให้ดูไม่ได้เฉลยข้อนี้นะ หมายถึงพิสูจน์ทฤษฎีนี้ให้ดูมาอ้างใช้ใครอยากจะใช้เทวา Ceva theorem ก็นะไปดูว่าคลิปหมายเลขสองร้อยแปดสิบเอ็ดกำหนดยังไง คลิปนี้จะใช้ เอ็ม พี จี Mass Point Geometry นะ เอ็ม พี จี คืออะไรนะไม่ได้สอนในคลิปนี้นะ ใช้เลยนะใครสนใจก็ไปดูนะตั้งแต่คลิปหมายเลขหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆนะ ใน playlist อันนี้นะ อ่ะมาเริ่มกันนะ ดูทีละรูปนะ ตัดเส้นที่ทำให้งงทิ้งไปแล้วนะ เส้นอื่นที่อยู่ในรูปตัวจริงมีเยอะแล้วจะงงนะตอนนี้เรียนหนังสือก็ตัดเส้นงงทิ้งไปก่อนเอาเส้นที่ต้องการมาใช้งาน นะสังเกตดูนะว่าคนที่ใช้นะ Ceva theorem Menelaus theorem นั่นนะ นะมันสอดคล้องพอดีนะไปเลือกใช้ได้เลยนะ แต่ในที่นี้จะใช้ Mass Point Geometry นะ M เป็นจุดกึ่งกลางสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะ แนะนำการเรียนการสอนจากง่ายไปยากนะก็เริ่มที่อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง หลักคิดของ Mass Point Geometry นะ ให้มวลที่จุด B เป็นหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งเพราะฉะนั้น มวลที่จุด C ก็ควรจะเป็นหนึ่งด้วยหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง มวลรวมที่จุด M หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง นี่ขั้นแรกนะ ใครที่ใช้ Mass Point Geometry เป็นเนี่ยบางทีเขามาถึงรูปที่ห้าเลยก็ นะแปลว่าเขามีความเข้าใจมากนะสอบจริงเนี่ยถ้าใช้ Mass Point Geometry นะเขาจะเติมที่รูปที่ห้าเลยนะเขียนตัวเลขไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้เรียนหนังสืออยู่ นะมาดูรูปช้าๆนะรูปที่หนึ่งโจทย์กำหนดให้ รูปที่สองนะ เลือกมวลให้เหมาะสมนะ เลือกหนึ่งตัวนี้เลือกเป็นหนึ่งมวลรวมเป็นสอง ขั้นถัดไปนะ สัดส่วนที่หนึ่งมวลที่สองจะสมดุลที่จุดนะบนเส้น เอ เอ็ม นะสมดุลบนเส้น เอ เอ็ม นะ มวลที่จุด A ก็ควรจะเป็นสองด้วย พอมวลที่จุด A เป็นสองมวลรวมที่จุด K ก็เป็นเลขสี่นะ หลักการโมเมนต์ของแรงเนี่ยเขาก็มองเนี่ยนะเป็นคาน น้ำหนัก สองคูณระยะทางหนึ่ง หนึ่งคูณระยะทางนะ สองคูณระยะทางหนึ่งสมดุลและมวลรวมสี่ นะ นะต่อไปนะ บนเส้น เอ บี บนคาน เอ บี จุดสมดุลอยู่ที่ F นะ นะขอพูดด้วยสอนด้วยนะ บนคาน เอ บี มวลสอง มวลหนึ่งสมดุลได้ก็แปลว่าระยะทางตรงนี้ต้องเป็นหนึ่งระยะทางตรงนี้ต้องเป็นสอง มวลรวมตรงนี้ต้องเป็นสามนี่คือการเติม ระยะทางและมวลบนคาน เอ บี นะ นะต่อไปก็เติมของให้ครบแล้วนะ สอง หนึ่ง นะสมดุลได้ก็แปลว่าระยะทางนี่เป็นสอง สองคูณหนึ่งได้สอง หนึ่งคูณสองได้สอง มวลรวมก็เป็นสาม นะ นะแปลว่านะ โจทย์กำหนดให้มาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัวนี้นะ ตอนนี้เราได้ละ เอ เอฟ เอฟ บี หนึ่ง สอง เอ อี อี ซี หนึ่ง สองนะ ตัวนี้หนึ่ง สามตัวนี้หนึ่ง สามแถมให้นะจริงๆเราก็ใช้แค่ด้านนอกแค่นั้นแหละ เอ เอฟ เอฟ บี หนึ่งต่อสอง เอ อี อี ซี หนึ่งต่อสองนะถัดไปเดี๋ยวเราจะมองสามเหลี่ยมเป็นสองซีก ซีกสีเขียว เดี๋ยวเราจะดูว่าสัดส่วน เอ ที ที วาย เป็นเท่าไหร่ นะ สามเหลี่ยมสีม่วง นะเดี๋ยวเราจะดูว่า เอ เอส เอส เอ็กซ์ สัดส่วนเท่าไหร่นะ สังเกตดูนะบนสามเหลี่ยมรูปสีเขียวอ่ะ นะเชเวียนตัดกันที่จุด T อีกแล้วก็แปลว่าเนี่ยใช้เชวาก็ได้ใช้ Menelaus theorem ก็ได้ สีม่วงก็เหมือนกัน เชเวียนสามเส้นตัดกันที่จุด S ก็แปลว่าใช้เชวา theorem Menelaus theorem ก็ได้นะเพียงแต่ว่าคลิปนี้นะไม่ได้นำมาใช้ นะ ใช้ Mass Point Geometry นะใครใช้เป็นนะลองเปรียบเทียบวิธีกันก็แล้วกันนะ T เป็นจุดตัดของเชเวียนสามเส้นนะ ใช้หลักคิดของ Mass Point Geometry นะแต่รูปนี้ขอคิดเลขเร็วขึ้นนิดนึงนะ สอง สี่ สอง เห็นไหมสมดุลอยู่นะ ถัดไปนะสองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณหนึ่งได้สองสมดุลอยู่นะ แต่นี้มาดูด้าน ซี เอ็ม นะ มวลหนึ่งระยะสอง มวลสองระยะหนึ่งจึงจะสมดุล มวลรวมสาม มวลตรงนี้สามมวลตรงนี้สองก็แปลว่าเนี่ยระยะทางตัวนี้ก็ต้องเป็นสามคูณสองได้หก สองคูณสามได้หกได้สัดส่วน เอ ที ต่อ ที วาย แล้ว S เป็นจุดตัดของเชเวียน สองคูณหนึ่งได้สอง หนึ่งคูณสองได้สองนี่ของเดิมนะ สองคูณหนึ่งได้สอง นะระยะสองคูณมวลหนึ่งได้สองสมดุลแล้วนะ แต่นี้เรามาดูว่านะ ตรงนี้สองนะตรงนี้หนึ่ง นะมวลรวมตรงนี้ก็ต้องสาม สองคูณหนึ่งได้สอง ระยะทางสองคูณมวลได้หนึ่งสัดส่วนนี้ก็หนึ่ง สองเนี่ย นะจริงๆแล้วถ้าอยากคิดเลขเร็วตอนสอบเนี่ยนะเขาเห็นว่านี่สองนี่หนึ่งมวลรวมตัวนี้สามได้สัดส่วนแล้วล่ะนะ ได้สัดส่วนตัวนี้ทันทีเลยนะ ที่เขียนเลขหนึ่งเลขสองเลขหนึ่งเลขสี่เลขสองเลขสามเนี่ยนะ คิดเลขให้ครบถ้วนนะถ้าสอบจริงเน้นคิดเลขเร็วก็ มวลตรงนี้สาม สามคูณอะไรคูณสองได้หก สองคูณอะไรได้หกก็ต้องคูณสาม ก็แปลว่าได้สัดส่วน เอ เอส ต่อ เอส เอ็กซ์ ละสามต่อสอง สัดส่วนด้านนี้สามต่อสองสัดส่วนด้านนี้สามต่อสองก็แปลว่า เอส ที ต้องขนานกับ เอ็กซ์ วาย สัดส่วน เอส ที ต่อ เอ็กซ์ วาย ก็เป็น สาม หารด้วยสามบวกสอง นะ สามส่วนห้า นะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำในการใช้ Mass Point Geometry นะแล้วก็ศึกษาการเรียนรู้จากง่ายไปยาก เปลี่ยนเป็นตัว K แล้วนะ เอ เค ไม่ใช่เลขหนึ่งแล้วนะ เป็นตัว K แล้ว นอกนั้นเหมือนเดิมนะ สัดส่วนนะ พอมีตัวแปรนะ เอารูปเดิมเมื่อกี้นะเอารูปเดิมเมื่อกี้แล้วเอายังลบลบตัวเลขทิ้งแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นตัว K นะอ่ะมาดูกัน ตัวนี้เป็นตัว K เห็นไหมเอารูปเดิมเมื่อกี้นะเอายังลบลบเลขหนึ่งทิ้งไป K คูณอะไรนะเลือกเลขสอง สอง เค หนึ่งคูณอะไรก็คูณ สอง เค นะ ได้มวลแล้วเห็นไหม พอได้มวลตัวนี้ก็มาดูอีกรูปหนึ่งนะตรงนี้คิดเลขเร็วขึ้นนิดนะ บนเส้น เนี่ย A B เนี่ย มวลสองระยะ K มวล K ระยะสองได้สัดส่วนละ บนเส้นเนี่ย เอ ซี มวลสองระยะเป็น K มวล K ระยะเป็นสองสมดุลแล้ว นะได้สัดส่วนของด้านนะ เอ เอฟ เอฟ บี เอ อี อี ซี นะ เส้นนี้ไม่แถมให้แล้วนะ สอบแล้วเนี่ยคิดเลขเท่าที่จำเป็นนะ T เป็นจุดตัดของเส้นเชเวียนในสามเหลี่ยม เอ เอ็ม ซี นะ มวลที่จุด A เป็นสอง มวลที่จุด M เป็น สอง เค เนี่ย ตัวนี้เป็น K K คูณสองได้ สอง เค สองคูณอะไรได้ สอง เค ก็ต้องคูณ K นะ ได้มวลที่จุด C ละ นะ ถัดไปนะ มวลที่จุดเนี่ย M เป็น สอง เค มวลรวมที่จุด Y ก็ต้องเป็น สาม เค นะสัดส่วนตรงนี้หนึ่งต่อสองเนี่ย แต่จริงๆแล้วเราใช้สัดส่วนบนด้านนี้นะสัดส่วนบนด้าน เอ ที วาย เนี่ย จากการที่เรารู้ว่ามวลที่จุด Y เป็นสามเนี่ยมวลที่จุด Y เป็นสามมาจากตำแหน่งนี้นะนี่ K เห็นไหม นี่ สอง เค มวลเป็น สาม เค ละ บนคาน เอ วาย นี่พูดแบบ Mass Point Geometry นะพูดแบบฟิสิกส์ บนคาน เอ วาย จุดสมดุลอยู่ที่นี่ มวลสองระยะ สาม เค มวล สาม เค ระยะสองแปลว่าได้สัดส่วนความยาวด้าน เอ ที ต่อ ที วาย ละ สาม เค ต่อสอง ในสามเหลี่ยม เอ บี เอ็ม S เป็นจุดตัดของเชเวียนสามเส้นนะพูดอย่างนี้เพื่อนะสำหรับคนที่จะใช้ Ceva theorem นะ Menelaus theorem นะสำหรับคนที่อยากจะใช้นะ แต่ถ้าใช้ Mass Point Geometry เขาก็มาเติมคำในช่องว่าง มวล A เป็นสอง มวล B เป็น K มวล A เป็นสองระยะ K นะคูณกันได้ สอง เค หนึ่งคูณอะไรได้ สอง เค ก็ต้องคูณ สอง เค นะ มวลตรงนี้ สอง เค มวลตรงนี้ K มวลรวมก็ สาม เค นะ สามนะ ตรงนี้สองจะสมดุลได้เราก็เอามวลตรงนี้มาเป็นระยะทาง เอามวลสองมาเป็นระยะทางได้สัดส่วนและ เอ เอส ต่อ เอส เอ็กซ์ เป็น สาม เค ต่อสอง นะตอนสอบคิดเลขเร็วก็เลยไม่แถม เค เอส เอส บี นะ เอฟ เอส เอส เอ็ม ไปหาเองนะลองดูแล้วก็เทียบกับ Ceva theorem หรือ Menelaus theorem นะ แล้วก็นะดูอีกทีนะถ้าใครเอายังลบลบตัว K ออกมันคือสามต่อสองเหมือนกับที่เรา ทำตัวอย่างจากง่ายไปยากเมื่อกี้นั่นเอง สัดส่วน เอ ที ที วาย สาม เค ต่อ สอง สัดส่วน เอ เอส เอส เอ็กซ์ สาม เค ต่อ สอง เพราะฉะนั้น เอส ที ขนานกับ เอ็กซ์ วาย เนี่ย สัดส่วน เอส ที ต่อ เอ็กซ์ วาย ก็เป็น สาม เค หารด้วย สาม เค บวก สอง นะได้คำตอบละ ฟังคำถามข้อนี้นะ รีบลองใช้เลยนะ ใช้ Ceva theorem นะได้คำตอบก็ใช้ได้แล้วนะแต่ถ้าสนใจ Mass Point Geometry นะ ถ้าสนใจ Mass Point Geometry อยากศึกษา ไปดูที่ Playlist อันนี้นะ สอนตั้งแต่หลักคิดเบื้องต้นนะ จนกระทั่งนะ เชเวียนสามเส้นตัดกันที่จุดเดียวทำยังไง เชเวียนสองเส้นตัดกันไม่มีเส้นที่สามคิดสัดส่วนยังไงนะ สนใจก็ไปดูนะสำหรับคลิปนี้ก็นะแนะนำหลักคิด Mass Point Geometry นะ Ceva theorem นะ Menelaus theorem ใช้ได้แน่นอนนะไปเปรียบเทียบกันดู นะสนใจสาระน่ารู้ทางคณิตศาสตร์แบบนี้ก็ ติดตามนะ ช่อง YouTube นะของอาจารย์ดำรง มีเรื่องอื่นๆให้ศึกษาอีกเยอะ สวัสดีครับ